สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูกัสหรือครู Nuttawat Laisakorn นะครับกับคณิตศาสตร์ป ห้า นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้เรียนดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปน่าจำได้ไหมเอ่ย ในคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับกันใช่ไหมคะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนกันนะคะ จะมีอะไรแตกต่างหรือเพิ่มเติมขึ้นมาจากคลิปที่แล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยย้อนกลับไปตอนที่เราเคยเรียนเรื่องการคูณกันตอนป สาม ป สี่ กันนะคะ นักเรียนหลายคนคงเริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะว่าเปิดคลิปผิดหรือเปล่าเนี่ย การคูณเนี่ยมันง่ายเกินไปนะสำหรับนักเรียนป ห้า จริงๆแล้วไม่ผิดค่ะนักเรียนขาเดี๋ยววันนี้เราลองมาทบทวนกันแบบง่ายๆกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนขาการคูณหมายถึงอะไรคะอ่ะลองคิดดูสิคะ การคูณหมายถึงการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นครูลองยกตัวอย่างนะคะ ถ้าครูถามว่า สี่คูณห้า หมายถึงอะไรคะอ่าลองคิดสิคะ สี่คูณห้า หมายถึงอะไร หมายถึง สี่ กลุ่มของ ห้า หรือ สี่คูณห้า เท่ากับ ห้า บวก ห้า บวก ห้า แล้วก็บวก ห้า ซึ่งก็คือ ห้า บวกกัน สี่ จำนวนใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าพอแล้วค่ะ เอาตัวอย่างเดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะบอกว่ามันง่ายเกินไปสำหรับนักเรียนป ห้า นะคะ เด็กๆป ห้า เนี่ยต้องเรียนยากกว่านี้ใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะ นักเรียนคะครูซื้อพิซซ่ามาทั้งหมด สาม ถาดค่ะ แต่ละถาดนะคะถูกรับประทานจนเหลือถาดละ สอง ชิ้นตามภาพนี้เลยค่ะ พิซซ่าแต่ละถาดที่เหลืออยู่คิดเป็นเศษส่วนเท่าไรกันนะ เด็กๆลองตอบครูดูสิคะ พิซซ่าแต่ละถาดเหลืออยู่ สอง ชิ้นจากทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ คิดเป็นเศษสองส่วนแปดถาด แสดงว่าครูมีพิซซ่าเหลืออยู่ทั้งหมดกี่ถาดคะ อ่าลองตอบครูดูสิคะ ไหนใครจะช่วยบอกวิธีการหาคำตอบให้ครูได้บ้างคะ อ่าดีมากค่ะนักเรียนคะ เราอาจจะใช้การบวกในการหาคำตอบนะคะ ก็คือนำเศษสองส่วนแปดบวกกัน สาม จำนวน จะได้เศษสองส่วนแปดบวกเศษสองส่วนแปดแล้วก็บวกเศษสองส่วนแปดนะคะ การบวกเศษส่วนเมื่อตัวส่วนเท่ากัน เราก็แค่นำตัวเศษมาบวกกันใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับเศษหกส่วนแปดถาดค่ะ เอ๊ะ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะเนี่ย เนื่องจากเป็นการบวกเพิ่มครั้งละเท่าๆกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเราสามารถนำสามคูณกับเศษสองส่วนแปดได้ค่ะ ดังนั้น สามคูณเศษสองส่วนแปดก็จะเท่ากับเศษสองส่วนแปดบวกเศษสองส่วนแปดแล้วก็บวกเศษสองส่วนแปดค่ะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน สามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย โดยมีตัวส่วนคงเดิมนะคะ จะได้ตัวเศษเป็นสองบวกกันสามจำนวนและตัวส่วนเป็นแปดค่ะ สองบวกกันสามจำนวนก็คือสามคูณสองใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นจึงได้ตัวเศษเป็นสามคูณสอง ตัวส่วนเป็นแปดเหมือนเดิมค่ะ ต่อเลยนะคะ จะได้ตัวเศษเป็นหกแล้วก็ตัวส่วนเป็นแปดค่ะ แสดงว่าสามคูณเศษสองส่วนแปดเท่ากับเศษหกส่วนแปดค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาสามแผ่นค่ะ ครั้งนี้เราจะแบ่งกระดาษแต่ละแผ่นออกเป็นเก้าส่วนเท่าๆกันค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนระบายสีกระดาษทั้งสามแผ่น ให้แต่ละแผ่นเนี่ยมีค่าเป็นเศษสองส่วนเก้าค่ะ นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ อ่า ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนกันกับของครูไหมคะ แบบนี้นะคะ ของครูเนี่ยใช้สีต่างกันนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้สีต่างกันได้เหมือนกันกับครูนะคะ แต่ว่าขอให้กระดาษแต่ละแผ่นเนี่ยมีค่าเป็นเศษสองส่วนเก้าก็พอแล้วค่ะ นักเรียนคะ ถ้าเรานำส่วนที่ระบายสีของกระดาษแต่ละแผ่นมารวมกัน จะเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกได้อย่างไรนะคะ ลองคิดดูสิคะ จะได้เป็นเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าเก่งมากๆเลยค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นว่าเราเนี่ยระบายสีกระดาษไปหกส่วนจากทั้งหมดเก้าส่วน แสดงว่าส่วนที่เราระบายสีเนี่ยคิดเป็นเศษหกส่วนเก้าค่ะ ซึ่งเศษสองส่วนเก้าบวกกันสามจำนวน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปอะไรได้อีกบ้างนะ เก่งมากค่ะนักเรียนคะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสามคูณเศษสองส่วนเก้านั่นเองค่ะ เราลองไปพิจารณาการหาผลคูณของสามคูณเศษสองส่วนเก้ากันนะคะ
สามคูณเศษสองส่วนเก้าหมายถึงอะไรคะ หมายถึงสามกลุ่มของเศษสองส่วนเก้าใช่ไหมคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน สามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย โดยมีตัวส่วนคงเดิม จะได้ตัวเศษเป็นสองบวกกันสามจำนวน และตัวส่วนเป็นเก้าค่ะ สองบวกกันสามจำนวนก็คือสามคูณสองใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงได้ตัวเศษเป็นสามคูณสอง ตัวส่วนเป็นเก้าเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นจะได้ตัวเศษเป็นหกและตัวส่วนเป็นเก้า แสดงว่าสามคูณเศษสองส่วนเก้าเท่ากับสามคูณสองส่วนเก้าเท่ากับเศษหกส่วนเก้าค่ะ
อีกสักตัวอย่างกันนะคะนักเรียนคะ ให้นักเรียนพิจารณาการหาผลคูณของสี่คูณเศษสามส่วนแปดค่ะ นักเรียนคะสี่คูณเศษสามส่วนแปดเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกได้อย่างไรคะ
จะได้สี่คูณเศษสามส่วนแปดเท่ากับเศษสามส่วนแปดบวกเศษสามส่วนแปดบวกเศษสามส่วนแปดบวกเศษสามส่วนแปดค่ะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน สามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย โดยมีตัวส่วนคงเดิม จะได้ตัวเศษเป็นสามบวกกันสี่จำนวน และตัวส่วนเป็นแปดค่ะ ตัวเศษที่บวกกันเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียนคะได้ตัวเศษเป็นสี่คูณสามตัวส่วนเป็นแปดค่ะ ช่วยกันคิดต่อเลยนะคะ ดังนั้นจะได้ตัวเศษเป็นสิบสอง แล้วตัวส่วนล่ะคะ ตัวส่วนเป็นแปดนะคะ แสดงว่าสี่คูณเศษสามส่วนแปดเท่ากับสี่คูณสามส่วนแปดเท่ากับเศษสิบสองส่วนแปดค่ะ ผลคูณที่ได้ควรเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ซึ่งอาจอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ หรือจำนวนนับนะคะ นักเรียนคะจากคำตอบนี้ เราสามารถหาจำนวนนับเดียวกันมาหารตัวเศษและตัวส่วนของคำตอบเศษสิบสองส่วนแปดได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนขาคำตอบก็คือได้นะคะ นั่นคือเราจะนำสี่ไปหารตัวเศษซึ่งก็คือสิบสอง และนำสี่ไปหารตัวส่วนซึ่งก็คือแปด จะได้ว่าเศษสิบสองส่วนแปดเท่ากับเศษสามส่วนสองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำเศษสามส่วนสองให้เป็นจำนวนคละ จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
จากทั้งสามตัวอย่างที่ผ่านมา นักเรียนสังเกตเห็นอะไรจากการแสดงวิธีทำบ้างคะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมเอ่ย นักเรียนจะสังเกตว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะคะ โดยที่ตัวส่วนเนี่ยเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิมค่ะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างโจทย์การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนกันแบบง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ หาผลคูณของห้าคูณเศษเจ็ดส่วนสิบสองค่ะ จากข้อสรุปก่อนหน้านี้การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนทำได้อย่างไรนะคะ ให้นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนเนี่ยเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิม เราลองมาแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ห้า คูณเศษเจ็ดส่วนสิบสอง จะได้ตัวเศษเป็น ห้า คูณเจ็ดนะคะ ตัวส่วนเป็น สิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนลองหาผลคูณให้หน่อยค่ะ ได้ตัวเศษเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ แล้วตัวส่วนล่ะคะ ตัวส่วนก็เท่ากับ สิบสอง ค่ะ เศษ สามสิบห้า ส่วน สิบสอง เป็นเศษเกิน ดังนั้นเราจะทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ลองตอบให้หน่อยได้ไหมเอ่ย ได้เท่ากับ สอง เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ค่ะ ยากไหมคะนักเรียนคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ นักเรียนค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้หาผลคูณของ สิบห้า คูณเศษสามส่วนห้าค่ะ ข้อนี้ทำเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิม เราลองมาแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิบห้า คูณเศษสามส่วนห้าจะได้ตัวเศษเป็น สิบห้า คูณสามนะคะ แล้วตัวส่วนล่ะคะ ตัวส่วนก็เป็นห้านะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนลองหาผลคูณให้หน่อยได้ไหมคะว่าได้ตัวเศษเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ นักเรียนค่ะ ได้ตัวเศษเท่ากับ สี่สิบห้า แล้วตัวส่วนล่ะคะ ตัวส่วนก็เป็นห้านะคะ เราลองหาจำนวนนับเดียวกันที่สามารถนำมาหารตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ใช้จำนวนอะไรดีคะนักเรียน อ่า ลงท้ายด้วยเลขห้าแบบนี้ เรานำห้าไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ ผลคูณที่ได้นะคะ ควรเขียนเป็นรูปอย่างง่าย ซึ่งอาจอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ หรือจำนวนนับนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้คำตอบแล้ว นักเรียนอย่าลืมพิจารณาก่อนนะคะว่าเป็นเศษเกินหรือเปล่า ถ้าเป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ ถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนมีความเข้าใจกันมากขึ้นไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปทบทวนกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนให้เรียนทำข้อ สอง ข้อ สี่ ข้อ หก ข้อ แปด ข้อ สิบ และข้อ สิบสอง นะครับให้เรียนทำข้อ สอง ข้อ สี่ ข้อ หก ข้อ แปด ข้อ สิบ และข้อ สิบสอง นะครับเป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับก็คุณครูก็ฝากงานนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย